ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเลสเตอร์สลับทีมอิเฮียนาโชและอุนแดลงโชว์ฝีเกือกพบสโต๊กศึก FA คัพ จิงจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้คาดจะเปิดโอกาสให้แข้งสำรองได้ลงสนามโดยมีเคเลชิอิเฮียนาโชกับเจงกิสอุนแดยืนตัวหลักปิดสกอร์เกมเยือนบ้านช่างปั้นหม้อสโต๊คซิตี้ในศึกฟุตบอล เอฟเอ คัพรอบ 3 วันเสาร์ที่ 9 มกราคมถ่ายทอดสด บีอินสปอร์ต 2 เวลา 22 นาฬิกาปรีวิวฟุตบอล เอฟเอ คัพรอบ 3 สโต๊คซิตี้ปะทะเลสเตอร์ซิตี้สนามเบ็ด365สเตเดียมสโต๊คซิตี้ไมเคิลโอนิลกุนซือสโต๊คซิตี้พาทีมแพ้บอร์นมัธ 0-1 ในเกมลีกล่าสุดทำให้ไม่ชนะมา 4 เกมแล้วสภาพทีมเกมนี้โอนิลสอดชวดใช้งานสตีเวนเฟรเชอร์กองหน้าตัวเก่าที่เจ็บเพิ่มมาจากเกมล่าสุดส่วนมอร์แกนฟ็อกซ์ลีเกกอรีและไทเรสแคมเบลเดี้ยงอยู่ก่อนแล้ว การจัดทัพก็อาจจะมีการปรับบ้างเพื่อเปิดโอกาสให้แข้งสำรองบางรายอย่างแดนนี่เบตไรอันชอรอสทาเชนโอ๊กลีบูธแซมครูคาสจอร์จไทมอนเจคอบบราวน์และแซมโวกได้ออกสตาร์ท เลสเตอร์ซิตี้เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือเลสเตอร์ซิตี้พาทีมเบียดชนะนิวคาสเซิล 2-1 ในเกมลีกล่าสุดทำให้ไม่แพ้มา 4 เกมแล้ว ความพร้อมเกมล่าสุดบีรอตไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติมแต่เชื่อว่าน่าจะมีการปรับทีมแบบกระจุยกระจายเพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาแข้งสำรองได้ลงมาเคาะสนิมบ้าง นำโดยชักล่าโซยินชูเวสมอร์แกนนอมปาลิสเมนดี้แดเนียลอามาตีอาโยเซเปเรสเดนิสปราด จิงกิสอุนแดและเคเลชิอิเฮียนาโช รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามสโต๊คซิตี้ 3511 โจเซฟบูชิก แดนนี่แบตไรอันชอครอส เจมส์เชสเตอร์ แทมมี่สมิธ โจอัลเลน ท่าแชนโอ๊กลีบูธ แซมคลูคาส จอร์จไทมอน เจคอบบราวน์ แซมโวก ผู้จัดการทีมไมเคิลโอนิล เลสเตอร์ 4231 แดนนี่วอร์ด เจมส์จัสติน ชักล่าโซยุนชู เวสมอร์แกน ลุคโทมัส นอมปาลิสเมนดี้ แดเนียลอามาตี อาโยเซเปเรส เดนิสปราด เจงกิสอุนแด เคเลชีเฮียนาโช ผู้จัดการทีมแบรนแดน ร็อดเจอร์ ผู้ตัดสินโทนี่แฮริงตัน โรเจอร์อัปเดตสภาพความพร้อมก่อนบุกเยือนสโต๊ก แบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้อัปเดตสภาพความพร้อมของทีมก่อนบุกเยือนสโต๊กซิตี้ในศึก เอฟเอ คัพรอบ 3 วันเสาร์นี้ โรเจอร์เปิดเผยว่าชักล่าโซยุนชูพร้อมกลับมาลงสนามในเกมบุกเยือนสโต๊กซิตี้ขณะที่ริคาโดเปเรล่าฟูลแบ็กโปรตุเกสที่กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วแต่ยังไม่พร้อมในเกมสัปดาห์นี้เช่นเดียวกับจิงกิสอุนแดที่ยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอีกครั้ง ขณะที่ 2 นักเตะสำคัญอย่างเจมี่วาร์ดี้และเจมส์เมดิสัน บีรอตเผยว่าทั้งคู่จะได้พักเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพราะทั้งสองคนมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย และไม่ได้ซ้อมกับทีมในสัปดาห์ที่ผ่านมา ริคาโดเปเรล่ากลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังเร็วเกินไปที่เขาจะกลับมาในสัปดาห์นี้ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เขากลับมาซ้อมได้ และเขาจะกลับมาลงสนามได้ในเร็วๆนี้ ด้านชักลาโซยุนชูเขาจะกลับมาลงสนามให้ทีมแล้ว ดังนั้นเขาพร้อมที่จะลงสนาม ซึ่งนั่นเป็นข่าวดี ส่วนเจงกิสอุนแดเขาได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าเล็กน้อย เราจะเช็คอีกครั้งว่าเขาพร้อมลงสนามในเกมนี้หรือไม่ ส่วนเจมี่วาร์ดี้และเจมส์เมดิสันทั้งคู่ทำได้ดีมากๆในช่วงที่ผ่านมา แต่ทั้งสองคนยังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวน เราจะให้พวกเขาได้ฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพื่อให้พร้อมเต็มที่หลังจากผ่านสัปดาห์นี้ไป และทั้งคู่ก็ไม่ได้ซ้อมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โรเจอร์กล่าว เจมส์จัสตินฟูลแบ็กเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าการบุกเยือนสโต๊คซิตี้ในเกม FA คัพรอบ 3 วันเสาร์นี้ไม่ใช่เกมง่าย แต่ยังหวังว่าทัพจิ้งจอกสยามจะบุกไปทำผลงานได้ดีและผ่านเข้าสู่รอบต่อไป จัสตินลงสนามอย่างต่อเนื่องให้เลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้โดยลงสนามให้กับทีมไปแล้วรวม 23 นัดในทุกรายการ ซึ่งมากที่สุดในทีมขณะนี้ มันจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ผมเฝ้ารอเกมนี้มานาน และหวังว่าเราจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปได้ ผมรู้ว่าสโต๊คซิตี้เป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่เราก็มีคุณภาพพอที่จะบุกไปเอาชนะพวกเขาได้ พวกเราจะเปิดเกมบุกเข้าใส่พวกเขาตั้งแต่ต้นเกม เราต้องครองเกมให้เหนือกว่าพวกเขา พวกเขาเป็นทีมที่ดี เราควรต้องระมัดระวังพวกเขาให้ดีเช่นกัน สำหรับผู้เล่นและสตาฟโค้ชแล้ว ฟุตบอล FA คัพเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราที่จะคว้าถ้วยรางวัลมาครอง และเราจะพยายามทำมันให้ดีที่สุด เบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้พร้อมปล่อยฟิลิปเบนโควิชเซนเตอร์ของทีมไปให้กับเซลติกทีมดังแห่งสกอตแลนด์ช่วงตลาดมกราคมนี้ สุนัขจิ้งจอกดึงแข้งทีมชาติโครเอเชียมาตั้งแต่ปี 2018 ที่มีโอกาสลงสนามให้กับทีมแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็โดนปล่อยให้เซลติกบริสตอลซิตี้และล่าสุดกับคาร์ดิฟซิตี้ยืมตัวใช้งานในช่วงซีซั่นนี้ แต่ได้ลงเล่นแค่เกมเดียวทำให้ทีมดึงตัวกลับมาในช่วงเดือนมกราคมนี้เอง ล่าสุดมีรายงานว่าทางทีมดังแห่งแดนวิสกี้หวังที่จะคว้าตัวเบนโควิดไปร่วมทีมอีกครั้ง ซึ่งทางโรเจอร์เองก็มองว่าเซลติกน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการค้าแข้งของนักเตะ เซลติกจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาโรเจอร์กล่าว เขาอยู่ในวัยที่ต้องลงเล่นมากที่สุด และมันไม่ได้เกิดขึ้นที่คาร์ดิฟสำหรับช่วงที่เบนโควิดไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวกับเซลติกเมื่อปี 2018-2019 มีผลงานที่ใช้ได้เลยทำไป 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จาก 27 เกม อยู่ในทีมชุดคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีก ลีกคัพ และสกอตติชคัพด้วย หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ